ว่าเรื่อง Plants vs Zombies แล้วคุณก็จะเจอสิ่งบางสิ่งที่แปลกประหลาดมากมายใช่ไหมครับ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็ ปลาโลมาแล้วก็หนุ่มเจตสกีทั้งหลาย ถ้าทุกคนอยากไปดูแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้าง แล้วก็กูจะแอปเสียงทำไมอ่ะ <laughs> เออก็มันหล่อนี่นะเออไม่ใช่ละก็ไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงก็เชิญดูได้เลยว่าแต่ ก็มาด่านแรกก็ชิวๆเลยนะครับเพราะว่าผมก็ใช้สูตรเดิมครับคือสูตรการวางคานตะวันเนี่ยให้มันได้เยอะๆครับแล้วพอเราชนะมาได้เราก็จะได้เหรียญมา ซึ่งก็ได้มาเยอะอยู่ ซึ่งก็มาเลเวล2ครับก็ยากนิดนึงครับเพราะว่ามันก็เป็นด่านที่ต้องใช้เวลาปลูกนานมากครับ ซึ่งก็พอเราชนะมาได้เราก็จะได้ ไฮด้ามาครับโอ้โห เยี่ยมมากเลย พอมาเลเวล3ก็ดูเดือดเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมต้องใช้วางไฮด้าต้องเยอะมากเลยนะครับ โดยการจัดการพวกมันเนี่ยก็คือไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับเพราะมันออกมาเยอะมากเลยครับ พอเราชนะเราก็จะได้สิ่งนี้มาครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย พอมาถึงเลเวล4ครับมันไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ ซึ่งด่านนี้ผมทำการปลูกพลาดไปนิดนึงครับทำให้พวกซอมบี้นั้นวิ่งเข้ามาใส่รถเข็นผมอุ้ย มันทำให้ผมเสียรถเข็นไปเยอะมากครับ แล้วก็ เสียใจมากๆด้วย แต่เหตุการณ์นี้ก็ต้องเกิดขึ้นครับผมทุกคนได้ไปดูครับ เอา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 ค้างค้างเอาเอาเอาแหลกแหลกเอาเอาเอา โอ้โหโอ้โหเอาเอาเอากระตุกกระตุก ตายแล้วเครื่อง overheat ระเบิดขั้นรุนแรง น่าจะค้างน่าดูเลยหัวเด้งแน่นอน ค้างได้ค้างดีจังวะ โอ้โห ชิปเป้งละ เราได้อะไรวะเนี่ย เบคอนเหรอ พอออกมาหน้าเริ่มเกมครับ ผมก็ได้กดเข้าไปในร้านค้าครับ ซึ่งเดฟเนี่ยมันก็ได้ขายตัวคันตะวันกับปืนสเตนที่เรารู้จักกันนะครับ ซึ่งก็ดีมากเลยครับ เดฟมันก็ขายในราคา 5,000 ครับ ซึ่งผมก็มีในราคา 14,000ก็เลยทำการเหมาหมดร้านเลยก็ เดฟมันก็บอกว่าขอบคุณมากเลยที่มาแวะร้านฉันนะ แล้วนี้พอผมกดเข้ามาใหม่เดฟมันก็ให้เงินผมมาครับ 1,000 บาท ซึ่งมันก็ให้ซื้ออะไรล่ะ มันก็ไม่มีอะไรน่าซื้อแล้ว ขอของดีๆหน่อยได้ไหมผมก็เลยกดเข้าไปที่เลเวล5กันเลยครับ เอ้ย พอมาเลเวล5เราก็ได้เจอพวกซอมบี้ตัวเล็ก น่ารักตรงไหนวะน่าเตะมากกว่าครับ ซึ่งพวกนี้ก็โหดมากในบางครั้งเพราะว่ามันวิ่งเร็วครับ แต่มันก็ตายง่าย ซึ่งก็สามารถจัดการมาได้ด้วยความง่ายดายครับ ก็ สุดยอดมากก็ยากอยู่ไหม ก็ยากอยู่แต่ก็ง่ายในระดับเดียวกันครับ ซึ่งมันก็มีความบางของมัน ซึ่งเราก็จะได้พริกนี้มาครับ ซึ่งก็มีทำลายล้างที่สูงมาครับ ผมว่ามันแค่จามครั้งเดียวเพราะว่ามันทำลายโลกได้แล้วอะ พอเข้ามาเลเวล6เราก็ได้เจอสิ่งบางสิ่งครับ เฮ้ยดอม นั่นนายเหรอ เชี่ยผมเจอดอม เฮ้ย ดอม ฉันใช้เวลาชีวิต1/4ไมล์ เราเป็นแค่ครอบครัว อ๋อ ด่านนี้ก็ยากมากเลยครับ เพราะว่าตาเนี่ยพวกซอมบี้นั้นมีดอมทูเรตโต้โอ้โห อ้าวพี่ดอมออกมาแล้วเฮ้ยดอมดูเหมือนว่านายจะเอาผักเราไปเยอะนะเอานี่ไปหน่อย อุ้ยกระเด็นเลย เย้ยพี่ดอมอ้าวไปแล้วดอมกูโอ้โห อ้าวมาจากดอมแล้วมึงใครเนี่ยเอาไปเลย เชี่ย อุ้ยหายหมดแก๊งเลยอ่ะ ผมบอกแล้วไอ้นี่จามทีเดียวอะ โลกระเบิดแน่นอนอะโอ้โหตัวอันตราย พอเราผ่านมาได้เราก็ได้น้ำบักจับมาครับโอ้โห ก็คือเป็นพื้นหนามอะเป็นแบบเป็นพรม เอาไว้ให้พี่ดอมเหยียบ ซึ่งด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีซอมบี้เยอะมากแล้วก็มีธง3ธงด้วยที่กูไม่ชอบที่สุดเลยก็มีพี่ดอมมินิกมีอะไรเยอะแยะมากมายครับ พอเราชนะมาได้ครับเราก็จะได้ไฟโลกัน ไฟโลกัน หาเลยวะ ด่านนี้ก็ยากมากเลยครับเพราะว่ามันมีโลมา ก็รู้ๆกันนะโลมา พอเราชนะด่านนี้ได้ครับเราก็จะได้เห็ดสูง 2,000 เมตรครับซึ่งก็ ว้าว ซึ่งก็มีประโยชน์มากครับในด่านดังๆ พูดได้แค่นี้แหละ พอมาถึงด่านนี้บอกเลยครับว่าทุลักทุเลมากเลยโอ้โหซึ่งก็แบบอภิมหามึงจะมาเยอะอะไรขนาดนั้นครับแต่ก็ดีเพราะว่าผมมีไฟมันไหลกันแล้วพอเราชนะมาได้ครับเราก็ได้จดหมายมาครับซึ่งก็ จะอ่านให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ ไปฟังกันเลย <coughs> สวัสดี พวกเราได้ยินว่านายมีปาร์ตี้ริมสระน้ำงั้นเหรอเราคิดว่ามันก็ดีนะแต่ก็ขอจบแค่นี้แหละขอความนับถือจากซอมบี้ What the f ในด่านสุดท้ายครับเขาก็จะให้เราปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจเอาไม่ใช่นั่นมันพี่โบกแล้วไอ้นี่ มาถึงตอนนี้ยังไม่กดไลค์กับกดติดตามอยู่หรอ กดไลค์กดติดตามสิเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอ้โห อย่าลืมนะพวกเขาจะให้เราฟรีสไตล์ซึ่งก็วางผักอะไรก็วางไปเลย แล้วก็จะได้จัดเต็มแล้วก็อัดพวกซอมบี้จนตายแล้วพอเราชนะมาได้เราก็จะได้ แมงกะพรุนซึ่งมันก็เกี่ยวอะไรกับผักก็ไม่รู้ครับก็ ถ้าทุกคนชอบครับก็ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกด Subscribe ด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับโอเคบ๊ายบายครับหมดเวลาละเยอะแล้ว